มัทฉะลาเต้ที่คุณแม่ชงให้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ลาเต้ละมุนสุดๆ เป็นไงครับ ชิมดูก่อนครับ กินคู่กับทุเรียน นมนม นมนมละมุนละมุน
มันก็ขมอยู่นะ
ใช่ ก็หนูอยากใส่เยอะๆ เอาคนใหม่สิ
คนไหน
โอเค อ่ะ พี่เป็นไง รสชาติหอมไหมครับ มันเป็น เอ่อ
มาฉาไต้หวัน
เพียวมัทฉะ เพียวมัทฉะของแท้จากญี่ปุ่นลูกไม่ใช่ไต้หวัน
ไต้หวัน ไต้หวัน ถ้าถ้าจากจีนนะ
จากจีนก็น่าจะมีเหมือนกันนะ แต่ว่าเขานี่
ราคาน่าจะเป็นแพงเหมือนกันนะ
ครับ เอากินคู่กันสิ
น่าจะเป็นหมื่นอะ
<laughs>
มาอืม
มันแพงไปไหมครับ ถ้าเป็นหมื่น
เป็นหมื่นอะที่จีนอะเหมือนเหมือนหมื่นเลย เหมือนน่าจะเป็นหมื่นอะ
เหรอ แม่ขอดูดิ อันนี้แก้วของป๊าป๊ายังไม่ออกมากินเลย รสชาติน่าจะละมุน น่าจะละมุนมาก
ตอนตอนกิน ตอนกินใหม่อ่ะมันมันก็ยัง
อือหือ
กินไปเรื่อยๆมันไม่ขมนะ
ครับครับ มันไม่ขม กินไปเรื่อยๆ หอมไหม ความหวานพอดีไหมครับพี่
หวานพอดี
หวานพอดีเนาะ
พอดี พอดีอ่ะหมายถึงพอดีคนอ่ะ
พอดีพอดี <laughs> พอดีเลยเหรอครับ นี่ไง ชงกินเอง เย็นๆ สดชื่นไหมครับ มีนมใส่นมเยอะๆ <laughs> พี่เขากินคู่กับทุเรียน
ทำไมพี่ยังไม่กินนะ
พี่กินแล้ว
ไม่หมายถึงอันนี้น่ะ
กินสิ ก็กินอยู่นั่นไง
ไม่หมายถึงอันนี้
ชาเขียวเหรอครับ
อือหือ
กินเดี๋ยวพี่ก็กิน อือหือ ละมุนไหมครับ ละมุนไหม ละมุนไหมลูก <laughs> รสชาติละมุนมากค่ะ สุดๆเลย ฟินสุดๆเลย เย็นสดชื่น อือหือ อือหือ
กินครึ่งแก้วแล้ว
คนตัวเล็ก คนตัวเล็กกินแก้วเล็กๆก็พอนะคะ ส่วนป๊าป๊าเมื่อไหร่จะมากิน
ใช่ป๊าป๊าไปเก็บของอยู่
เก็บของที่ไหนลูก
เก็บของหลังบ้านนั่นแหละ
นี่เราก็อยู่หลังบ้านแล้วนะ ยังไม่เห็นเขาเลย
ไม่ เดี๋ยวเราไปดูรถป๊าป๊าก่อน ถ้าป๊าป๊าอยู่ไหม
อยู่สิ